ครับวันนี้มาขุดกินนุนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ดูนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ เป็นกินนุ่นแดงนะครับนี่ เป็นกินนุ่นแดงนะครับ สังเกตปีแดงๆนะครับตัวนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ